สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม คลิปนี้ครับมาดู สิบล้อ บรรทุกอ้อย ของทีมงานไอ้หนุ่มสายหวานไร่พรพระอินทร์ครับ สองคัน ติดลมครับผม นี่อยู่ท่านี้เลย ติดลมคู่กันเลยครับ พิกัดนั้นอยู่ที่บ้านงิ้ว นะครับบ้านงิ้วตำบลสะบัว อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ติดกับแม่น้ำมูลเลยครับ กำลังจะบรรทุกอ้อยออกจากแปลงครับตรงนี้เป็นร่องน้ำพอดี ด้านข้าง นี่ครับน้ำท่วมเป็นแก่งเข้ามา ฮีโน่คันหนึ่งล็อกกี้คันหนึ่ง ยัดไม้บ่เสีย ขุดยัดไม้บ่
ไอ้นี่ติดกระโปง
คันไหนติดก่อนครับ
คันนี้แหละ
โหคันนี้ติดก่อน ใส่อ้อยออกจากแปลงข้างใน
ครับ
มาถึงจุดนี้นี่ลงเลยบ่ครับ
เรียบร้อย
ได้ลากกันหรือยังป๋า
ลากแล้วนี่มีรถลากข้างหน้ารอขึ้นอ้อยขึ้นมาก่อน
อ๋อ
ลากข้างหน้าลาก
ก็เลยขุดดินรอ
อ่ะ รถลากอยู่ข้างหลัง ลากไม่ได้ ลากขึ้นหน้า
ติดกระโปรงติดเฟืองท้ายครับ ติดไข่ติดไข่ มันเป็นทางน้ำไหลบ่เนี่ย
ไปเก่า
จุดที่ชุ่มที่สุดเลยเนาะนี่
ไปลองอ้อย
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋า ป๋ามาติดที่หลังบ่
ใช่ครับ
นี่
ครับผม ผมมานอนอยู่ไก่หมูวันที่ไปนอนน้ำหมูอยู่ทางโน้นผมลงมา
เห็นเขาติดแล้วปุ๊บป๋าก็พุ่งเลยบ่
ครับ
ก็เหลื่อมกันนิดเดียวก็ไปอยู่ตรงนั้น
ครับมาอยู่ตรงนั้น
ตั้งแต่เมื่อคืนบ่ป๋า
ไหนครับ
ติดตั้งแต่เมื่อคืนบ่
ติดเต็มขึ้นแล้วครับตอนหกโมงแรกครับ
หกโมงแรง
วันที่ไปโรงงานวันที่ไปซ้ำ
อ๋อ ตกคิวเลยบ่เนี่ย
ครับเจ้าของอ้อยเพิ่นก็ว่า ไอ้นี่ ว่าจะเอารถมาดึงให้ ว่าหารถมาเขาก็ว่าดึงบ่ได้รถย่านรถเขาพังเขาเสีย เขาก็เลยว่าดึงให้
เอารถอีหยังล่ะมาดึงป๋า
ว่ารถไอ้
สิบล้อหรือแมคโคร
รถสิบล้อล่ะครับไอ้ สองขั้นหนา
อ๋อเอาสิบล้อมาดึงสองคัน
สองขั้นหนาครับมันขั้นเดียวล่ะแต่มันมีสองขั้นหนา
สองคันหน้าไม่ถึงสิบสองล้อ
ครับผม
อ๋อ ของป๋าขุดเสร็จแล้วบ่เนี่ย
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆทั้งนิดนึงครับนี่ครับร่องรอยขุดออก
ครับ อันนี้ก็ว่าจะติดติดนี่เขาแล่นไปก่อนแล้ว
มันยัง ชุ่มชื้นอยู่เลยนะป๋า
ครับ
นี่ครับหญ้าเขียวๆนี่
โอ้บุญหัวหน้าไปเบิ่งหม่องปุ่น
ไว้ใจไม่ได้เลย
รถตัดติดเมื่อวานนี่
ฮะ
รถตัดติดติดจ้ะ
รถตัดกับตีคือกันติ
ครับหมอรถคันนี้รถดึงขึ้นรถผม
โอ้ อ๋อนี่ตัดแปลงข้างใน ได้กี่ตู้ละป๋า
มาแล้วรถตัดตัดติด
ได้กี่ตู้แปลงนี้
ที่ตู้นี่ สามตู้ครับสาม
สี่ตู้
ครับ
สองตู้แรกรอด
ครับ
สองตู้หลังเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
<laughs> โอ้โห อ้อยนี่ประมาณกี่ตันป๋าแต่ละคันเนี่ย ยี่สิบกว่าไหมเนี่ย
ยี่สิบครับอยู่ประมาณยี่สิบครับ
ยี่สิบอัพอยู่แล้วครับ ทางน้ำเก่าครับ โอ้แสดงว่าสองคันก่อนนี่ไปไปตรงนี้บ่ป๋า
ครับนี่ไป
ดูร่องรอย
ครับ
ยังกับรอยพญานาคเลยครับ
เราก็มาตัวนี้วันนี้คันนี้ คันนี้ไปได้แล้วนั่นจอดอยู่นั่นนะไอ้ที่ประเทศมาว่าได้ เจ็ดสิบแปดตันเลย
อ๋อคันนี้ก็ ออกจากตรงนี้แล้วเที่ยวนึง
สองครั้งหนึ่งถึงแล้วนะ
เขาออกไปเทศแล้ววันนี้ผมมาเทศใหญ่
อ่า
ย่ำ มาเลี้ยงหกโมงแรงอ่ะ <laughs> ว่าที่ออกไปโรงงานไปว่าได้เลยทั้งสองเลย นี่มันติดก้อนมานี่ผมจอดอยู่ตั้งนอนพุ่นว่า
อ่า
นอนไกลหมูแท้ว่าเดี๋ยวไปนอนน้ำมูอยู่บน
<laughs>
ลงมานี่สิไปรอดแล้วเด้หัวหน้านี่ไปแล้วไปบ่รอดเลยอยู่นี่
เรียบร้อยเลย
เลย
<laughs>
บ่กล้าดิ้นเลยบัด
นี่ครับสีเขียวนี่มันบ่งบอกว่าอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว ด้านข้างก็เป็นน้ำ ฝั่งนู้นเป็นนาปังครับ น่าจะเป็นน้ำมาจากนู่นหรือมั้งป่าเนาะมาซึมมาเนาะ
ไอ้นั่นน่ะเขาสูบใจข้างหน้าผม แดงแดง
ครับ
ตัด
อ๋อรถตัดติดอยู่ตรงนี้
ครับไปถ่ายรูปมาเลยนะน้อย
นี่ครับร่องรอยรถตัดติด โอ้โห เป็นโคลนเลยครับ จุดนี้เป็นแอ่งเป็นทางน้ำครับ ฝั่งนู้นเป็นเนิน นะครับ ทางเข้ามาฝั่งนู้นก็เป็นเนินตรงนี้เป็นทางน้ำไปอย่างนี้ครับ เป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะจุดจุดนี้ สองข้าง นะครับสองข้างสองแปลงนี่ ฝั่งหนึ่งเป็น คลองน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็ เป็นที่เขาทำนาปังเขาสูบน้ำใส่ ตอนนี้ก็รอรถมาดึงอยู่ ติดลมคู่ครับ ตอนดึงกันนี้รับรองว่าระทึกแน่นอน สิบล้อติดขนาดนี้หกล้อไม่ ไม่ต้องสืบครับ
หัวหน้าอยู่บ้านใดครับเนี่ย
บ้านน้องกระทุ่มครับ
โอ้บ้านไหน
น้องกระทุ่มน้องกาลโก
ไอ พนักงานอยู่นั่นก็มีคนหนึ่งอยู่ในอยู่บ้านผมอ่ะ ซื้อเบลแต่ว่าอยู่โซนเก่าวะ
ใส่
ซื้อเบล อยู่โซนเก่า
จักเหลียว
อู้อยู่ทั้งตลาดไทยผม
แสดงว่ามันน่วมมาถึงนี่เลยตัวป่า
ครับครับพวกเราห้อง มองหัวหน้ายืนนั่นแหละ
ถ้าดึงนี่ต้อง ลากออกไปไกลๆเลยเนาะ
ครับต้องเอารถ สิบล้อไอ้ที่ใส่อยู่นั่นแหละครับรถไถมัดดันออกไปเลยครับ
ครับ จะใช้รถไถกับสิบล้อครับมาดึงมากู้ ไล่พรพระอินทร์ ขวัญใจไร่อ้อยครับเรียบร้อยครับ ติดโดมสองคัน นี่ร่องรอย ร่องรอยครับ ไปแบบ โอ้โห เหมือนจะอยู่เหมือนจะอยู่ไม่อยู่ ร่องรอย แล้วเอียงด้วย อันตรายมากครับ อ้าวเดี๋ยวก็ รอสิบล้ออีกคันนะครับซึ่งกำลังใส่อ้อยอยู่ อีกแปลงครับใกล้ๆกัน ใส่อ้อยเต็มแล้วก็จะมาทำการกู้ครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ